เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับ BellyBell Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Euro Truck Simulator สอง เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod นะครับ ISUZU_GIGA นะครับซึ่งช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับเป็นรถของคนญี่ปุ่นนะครับที่เขาทำมาแจกกันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนลงนะครับแล้วก็แจกเว็บด้วยนะครับเพราะว่าส่วนมากช่วงนี้เขาก็แชร์เว็บกันไปเยอะแล้วนะครับแต่ผมก็จะมา สอนลงปกติแล้วก็เอาตัวที่ผมไปแก้โค้ดมานะครับก็คือตัวไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ ไวๆนะครับเอาไปทับด้วยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมมีไฟเลี้ยวที่มันกระพริบไวๆได้นะครับโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผม ให้ท่านผู้ชมนะครับไปดาวน์โหลดตัวปกติของมันนะครับจากเว็บของคนญี่ปุ่นก่อนนะนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็ไปดาวน์โหลดปกติก่อนนะครับผมตัวปกติก่อนนะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับรถ ก็ปิดไปนะครับ ก็ดาวน์โหลดสองตัวนี้นะครับเป็นเว็บของญี่ปุ่นนะครับ กิก้านะครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามเก้า นะครับขีดหนึ่งนะครับผมอ่าก็จะมีสองตัวนี้นะครับที่เว็บคนญี่ปุ่นเขาลงมาไว้นะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดสองตัวนี้นะครับกดเลยนะครับดาวน์โหลดนะครับ อ่า ก็ดาวน์โหลดไปครับสองตัวนี้นะ กดดาวน์โหลดเลยครับ อ่าพอได้สองตัวนี้แล้วนะครับก็จะเป็นอ่าตัวปกติของมันนะครับซึ่งตัวปกตินี้ไฟเลี้ยวมันก็จะกระพริบธรรมดานะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปแก้ โค้ดอะไรต่างๆนะครับเรายังไม่ได้ไป ไปแก้ส่วนต่างๆของในรถนะครับ นี่ก็จะได้มีสองตัวนี้นะครับ อ่า ให้ copy สองตัวนี้นะครับผมคลิกขวานะครับกด คำว่า cut หรือตัดนะครับ แล้วก็ไปที่ document นะครับผม เข้าไปเลยนะครับ ไปที่ Euro Truck Simulator สอง เหมือนลง mod นะครับไปที่ mod นะครับผมแล้วก็เพจมันลงไปนะครับไอ้สองตัวนี้นะ ตัวปกติที่เราไปดาวน์โหลดจากเว็บญี่ปุ่นนะครับ ตัวเว็บเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมโอเคพอเราลงสองตัวนี้ปกตินะครับ เราก็ ไปดาวน์โหลดตัวที่ ผมแก้โค้ดนะครับผมผมแก้โค้ดไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับ ก็อย่าทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์นี้นะครับผมอ่าเหมือนกันนะครับชื่อเหมือนกันนะครับ ก็ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับผมปื๊ดเรียบร้อย โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ กดโชว์โฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ดาวน์โหลดมานะ ชื่อจะเหมือนกันนะครับ ก็ทำการ คลิกขวานะครับ กด ตัดเหมือนเดิมนะครับผมไปที่ Document นะครับผม ไปที่ Euro Truck Simulator สอง เหมือนเดิมนะครับผม ไปที่ Mod นะครับ แล้วก็เพจมันลงไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมไปแก้โค้ดมานะครับ โค้ดโค้ดไฟเลี้ยวมานะ ก็เพจลงไปนะครับ แล้วก็กด ถูกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันทับไฟล์เดิมนะครับ โอเค แค่นี้นะครับผม ก็ทำการปิดเลยนะครับ ปิดแล้วก็เข้าเกมได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปลองในเกมนะครับว่าไฟเลี้ยวมันจะกระพริบกระพริบกระพริบปกติไหมนะครับ เพราะว่า ปกติไฟเลี้ยวมันจะ เป็นไฟเลี้ยวกระพริบปกตินะครับ เป็นช้าๆกระพริบช้าๆนะครับ เหมือนไฟปกติ แต่ตัวนี้ผมไปแก้โค้ดมานะครับ แล้วก็เอามาทับนะครับผม ก็ไฟเลี้ยวก็จะกระพริบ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 เหมือนที่ท่านผู้ชมหลายคนที่ถามผมมาอยากได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ มาดาวน์โหลดกันเลยนะครับ โอเคนะครับผม พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ ไปที่ Mod Manager นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะมี สอง ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ กดดับเบิลคลิกไปนะครับ ISUZU Giga นะครับ ไอตัวนี้ครับ เป็นมุมมองกล้องหรือพวงมาลัยนะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปให้มันอยู่ สอง ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็กด confirm ไปนะครับ กด continue นะครับ กด load นะครับผม แล้วก็ continue ไปอีกที คราวนี้ก็รอนะครับผม โอเค พอมาถึงหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นรถที่ผมซื้อไว้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Truck Dealer นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อรถนะ ไปที่ Truck Dealer นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ไปที่นี่ นี่คำว่า Mod Dealer นะครับ อันล่าง ขวามือนะ กดเข้าไปเลย ก็จะมีรถแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะคือตัว mod นะครับผมให้กดคลิกแล้วก็ไปที่ Custom นะครับ เพื่อไปแต่งรถก่อนนะครับ อ่าเราก็แต่งไปนะครับ ชอบเวอร์ชันไหนนะครับ อยากแต่งแบบไหนก็แต่งไปเลยนะครับผม แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะแต่งไปเร็วๆนะ แต่งไปเลย ก็ใส่ไปนะครับ รถก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ISUZU Giga นะครับ ที่เขาแจกกันอยู่ตอนนี้นะครับกำลังฮิตเลยนะครับ รถของ คนญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีญี่ปุ่นนะครับนี่มีธงญี่ปุ่นนะ แล้วก็ ทำการแต่งรถไปก่อนนะครับ ใส่ ป้ายด้วยนะครับมาคำว่า Isuzu ไม่มีแล้วเนี่ย ใส่ไปนะครับ ก็ใส่ไปนะครับผม ตอนนี้ก็แต่งไปเลยนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะแต่งสไตล์ไหนครับผมจะเอาไปเร็วๆนะ เดี๋ยวนะครับ อ่าตรงนี้นะ จะเป็น Isuzu ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับจะแต่งแนวไหนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะถ้าผมแต่ง อันนี้ก็จะเป็นเว็บของคนญี่ปุ่นนะครับเขาทำออกมานะครับผมก็ถือว่าทำมาดีอยู่นะ แต่งแต่งไปเลย ไอ้โค้ดตัวนี้ผมจะไปแก้ตรงไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับไฟเลี้ยวให้ไฟเลี้ยวมันกระพริบกระพริบ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรากด confirm นะครับซื้อรถนะครับ ก็ซื้อรถเลยเลือกที่โกดังของเราแล้วก็ เลือกที่ตรงว่างๆเนี่ยครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็กดออกไปนะครับผม แล้วก็ไปที่ Truck Manager นะครับ ก็จะเป็นคันนี้นะครับที่เราผมซื้อขึ้นมานะเมื่อกี้ ก็กดไปที่ Drive ไอ ที นะครับก็คือขับรถนะครับ นี่ อะไรอ่ะอ๋อ ก็คือผมยังขับไม่ได้นะครับเพราะว่าผมติดงานอยู่นะครับเดี๋ยวไปยกเลิกงานก่อนนะครับ ยกเลิกงานนะครับ อันนี้เป็นรถคันเดิมของผมนะไม่เกี่ยวกับรถคันเมื่อกี้นะครับเพราะว่าผม ผมรับงานไว้อยู่ผมก็เลยกดรับไอ้กดขึ้นรถคันนี้ไม่ได้นะครับ อ่าพอผมยกเลิกงานแล้วผมมาขึ้นคันที่เราซื้อนะครับกดเย็ดไป โอเคตอนนี้เราก็ได้รถขึ้นรถปกติแล้วนะครับนี่ รถที่เราซื้อมานะครับอ่าลองกดไฟเลี้ยวดูนะครับผมผมจะกดตัว F นะอ่าเห็นไหมครับไฟเลี้ยวเราก็ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวกระพริบกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ถ้าเป็น mod ปกติที่มาที่เราไปดาวน์โหลดมาจาก เว็บญี่ปุ่นเลยมันจะไฟเลี้ยวจะเป็นปกตินะครับแต่ตัวนี้ผมจะไปแก้โค้ดตรงโค้ดไฟเลี้ยวเพื่อให้มันกระพริบเร็วๆอย่างนี้ครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาสอนแค่นี้แล้วก็มาแจกรถคันนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BellyBell ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไปแล้วครับ โอเค อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม นี่ โอเคนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายวันนี้